ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องของ ตะบันน้ำขนาดสองนิ้ว นะครับ ที่เอามาจากฝายตรงโน้นนั่นนะครับ แล้วก็เดินท่อสองนิ้วมา จนกระทั่งถึงตัวตะบันน้ำ พอถึงตัวตะบันน้ำเขาก็จะทำงานของเขาไปปักไปปัก มันจะมีวาล์วสองตัว เมื่อมีวาล์วสองตัว ถ้าเราต้องการจะปิด เครื่อง นะครับ ปิดเครื่องตะบันน้ำก็คือเปิดวาล์วตัวนี้ครับ นะครับพอเปิดแล้ว การทำงานของตะบันน้ำก็จะหยุด นะครับทีนี้เราก็ปิดหมด ถ้าตอนที่เราจะเริ่มทำงานใหม่ๆ เราต้องเปิดวาล์ว ที่ทางน้ำออกเนี่ยนิดๆนะครับ แล้วเราก็ใช้นิ้วกดที่ วาล์วตัวนี้นะครับ เนี่ย นี่คือการใช้งานครับ แล้วเขาก็จะทำงานต่อไป พอเราจะปิด เราก็เปิดตัวนี้ พอเปิด แรงดันลดลงเขาก็จะหยุดการทำงาน นะครับ เราทำไงก็ไม่ทำงานแล้ว เราต้องใช้นิ้วกด โอ้เดี๋ยวนี่คือการทำงานของตะบันน้ำขนาดสองนิ้วจากป่าสักโซล่าเซลล์นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จน้ำขึ้นเรียบร้อยครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ